เมื่อไหร่ที่เขาคิดถึง EV อะครับให้เขาคิดถึง EVme ก่อน รถไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีอะมันเป็นอะไรที่ใหม่ สุดท้ายแล้วอะยังไงซะก็ต้องมีคนใช้
เราจะเป็นส่วนหนึ่งของ EV ecosystem แล้วก็พยายามจะ fulfill ในส่วนที่ยังขาดอยู่ในประเทศ
เรามีความตั้งใจที่จะทำให้ครอบคลุมทั้งประเทศ เพื่อให้คนเนี่ยที่ใช้รถ EV มั่นใจว่าเดินทางไปไหน เราจะมีไฟเพียงพอให้เขาเดินทางได้อย่างสะดวก
ในแง่ของกำลังการผลิตเนี่ยเราก็จะเริ่มต้นที่ประมาณ 50,000 คันต่อปี
แล้วก็ vision ก็คืออยากที่จะช่วยเปลี่ยนถ่ายจากรถยานยนต์มอเตอร์ไซค์ธรรมดาเนี่ยเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
ตอนแรกผมก็งงเหมือนกันว่าต่างชาติเนี่ยเขาไม่ชอบเสียงรถตุ๊กๆที่เสียงค่อนข้างดัง ตรงนี้เนี่ยพอเสร็จปุ๊บเขาเปลี่ยนจากเครื่องยนต์ที่ใช้น้ำมันเนี่ยครับมาเป็นตัวแบตเตอรี่เนี่ยเรื่องเสียงของเครื่องยนต์เนี่ยก็จะลดลงไป
ถ้าสามารถเปลี่ยนมาเป็นรถ EV ได้ทั้งหมดเนี่ยคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในตลาด PM 2.5 มันจะลงไปอีกมหาศาลนะผมว่าตรงนี้แหละที่มันจะมาช่วยให้โลกเราเนี่ยน่าอยู่มากยิ่งขึ้น
หลายคนคงคุ้นเคยปตทในเรื่องของการเป็นผู้นำด้านพลังงานปิโตรเลียมของประเทศไทยมาอย่างยาวนาน
มาวันนี้นี่ปตทเนี่ยได้เปลี่ยนวิสัยทัศน์ใหม่นะครับในรอบ 15 ปีครับ Powering Life with Future Energy and Beyond ที่จะมุ่งตอบโจทย์การเติบโตสู่ธุรกิจพลังงานอนาคต EV และธุรกิจใหม่ที่ไปไกลกว่าพลังงานครับ การขับเคลื่อนวิสัยทัศน์ใหม่เนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าหากว่าขาดกลุ่มพนักงานปตทผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จเหล่านี้ คุณโชนหงส์ดารมครับ Head of EV Charger Business บริษัทอรุณพลัสจำกัด คุณทอมสุวิชาสุดใจ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการบริษัท EVB Plus จำกัด คุณขวัญอวีมาศสิริแสงทักษิณกรรมการผู้จัดการบริษัท Swap and Go จำกัด คุณเฮียธีรยุทธ์พิบูลนุจนานนท์ Strategy Manager บริษัทอรุณ Plus จำกัด คุณเมธปรเมศห้อยสังวาน Head of Product Platform Development Department บริษัท Horizon Plus จำกัด และคุณเต้กมลยศชัยรัตน์พนักงานพัฒนาธุรกิจอาวุโส ฝ่ายพัฒนาธุรกิจและการพาณิชย์ บริษัท Nuovo Plus จำกัด สวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับทั้ง
สวัสดีค่ะ
6 คนนะครับแต่ละท่านเนี่ยที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการขับเคลื่อนวิสัยทัศน์ใหม่ในเรื่องของ Future Energy พลังงานแห่งอนาคต หรือยานยนต์พลังงานไฟฟ้าหรือว่า EV นั่นเองนะครับมาพูดถึงจุดเริ่มต้นนะครับของการรุกเข้าสู่ธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าของกลุ่มปตทเนี่ยมีที่มาอย่างไรบ้างครับ
ก็คือในส่วนของตัวจุดเริ่มต้นนะครับของปตทเนี่ยเรามี Key Driver
ครับ
ผมแบ่งออกเป็นภาพที่เป็นปัจจัยภายนอก แล้วก็ปัจจัยภายใน ปัจจัยภายนอกเนี่ยตอนนี้เราจะเห็นในเรื่องของ global trend ในเรื่องของ EV ใช่ไหมครับในต่างประเทศเอยหรือว่าเรื่องของ Go Green Go Electric นะครับรวมถึงปัจจัยภายในประเทศครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ support นโยบายจากภาครัฐ ในเรื่องของตัวการขับเคลื่อนนะครับของตัว EV นะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนถ่ายนะครับจากอุตสาหกรรมเดิมที่เป็นอุตสาหกรรมเครื่องยนต์สันดาปภายในไปเป็นอุตสาหกรรมไฟฟ้า
ครับ
ก็เลยมาถึงอีกปัจจัยภายในอีกตัวหนึ่งครับก็คือปตทด้วยวิสัยทัศน์นะครับ Powering Life with Future Energy and Beyond นะครับในส่วนของตัว Future เองอะครับก็จะมีส่วนสำคัญตัวหนึ่งก็คือธุรกิจที่เป็น EV Value Chain อรุณพัฒน์เองครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการขับเคลื่อนนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของการที่จะมาต่อจิ๊กซอว์นะครับภาพใหญ่ของปตท.แล้วก็ Synergy Utilize นะครับในภาพของปตท.ทั้งหมดนะครับให้เกิดเป็น EV Ecosystem
ครับ
ในส่วนของตัวพัฒน์เองก็จะเป็น Ecosystem EV Player นะครับใน Ecosystem นี้นะครับเพื่อทำให้ประเทศไทยครับยังคงความแข็งแกร่งนะครับในอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าในเวทีโลกนะครับประมาณนี้
ครับ พูดถึงการจับมือกับพันธมิตรในระดับสากลเนี่ยทางอรุณพลัสเนี่ยดำเนินการอะไรไปแล้วบ้าง
ในส่วนของทางอรุณพลัสเองที่ได้มีการร่วมมือกับทางพันธมิตรระดับโลกนะครับ
ครับ
ก็ได้มีการจับมือกับทางบริษัท Foxconn นะครับจากทางไต้หวันนะครับแล้วก็มาจัดตั้งเป็นบริษัทร่วมทุนเป็น joint venture กันนะครับชื่อว่าบริษัท Horizon Plus ซึ่งตัว Horizon Plus เองเนี่ยเราก็กำลังดำเนินการเรื่องของการก่อสร้างนะครับโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่า EV ในประเทศไทย ซึ่งในโรงงานนี้ก็จะผลิตทั้งรถยนต์สำเร็จรูป แล้วก็ตัวของ
ครับ
EV Platform สำหรับนำไปประกอบรถยนต์เพิ่มเติมต่อไปได้ครับ
วันนี้สังเกตด้วยนะครับว่าตอนนี้บนท้องถนนเราเนี่ยรถยนต์ไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นนะครับอยากจะทราบว่าทางปตท.มีแผนอะไรมารองรับความต้องการที่เพิ่มมากขึ้นตรงนี้
อย่างของทางผมที่ดูแลนะครับก็เป็นบริษัทอรุณพลัสแต่ว่าเป็นแบรนด์ On Ion นะครับ เราวาง infrastructure คือ Charging Station นะครับเรามีความตั้งใจที่จะทำให้ครอบคลุมทั้งประเทศเพื่อให้คนเนี่ยที่ใช้รถ EV มั่นใจว่าเดินทางไปไหนเราจะมีไฟเพียงพอนะครับให้เขาเดินทางได้อย่างสะดวก นอกจากนี้เราก็ยังมอบความ green นะครับให้แก่ผู้ใช้โดยที่ไฟของทางเครือข่ายเราเนี่ยมาจาก renewable energy ทั้งหมดครับ
ขอต่อยอดเลยดีกว่าคนที่สนใจแต่อาจจะยังไม่มั่นใจใช่ไหมครับคือบางทีเราเองเนี่ยช่วงปี2ปีที่ผ่านมาก็ยังเอ๊ะจะซื้อดีไม่ซื้อดีเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะสามารถรองรับได้ไวขนาดไหนเนี่ยเขาก็อาจจะมีความกังวลสำหรับเรื่องนี้เนี่ยเราจะบอกเขายังไงดีครับ
ในส่วนของ EVme Plus ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อให้ลูกค้าได้ experience นะครับได้ลองขับก่อนที่จะใช้จริง คือจริงๆต้องบอกว่ารถไฟฟ้าเนี่ยมันเป็น product เนอะมันเป็นเทคโนโลยีมันเป็นอะไรที่ใหม่ สุดท้ายแล้วอะยังไงซะก็ต้องมีคนใช้ ก็เป็นแอปพลิเคชันที่ลูกค้าสามารถที่จะจองรับรถแล้วก็ขับได้เลย เป็นแพลตฟอร์มใหม่ที่เกิดขึ้นมาเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้จริงๆครับ
วูดดี้สามารถจองและลองขับสักปีหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ครับตั้งแต่ 3 วันขึ้นไปเลยครับ
น่าสนใจมากเลยครับนอกจากเรื่องของรถ4ล้อแล้วเนี่ยนะครับตอนนี้คนก็สนใจเรื่องของ electric vehicle อื่นๆอย่างเช่นรถ2ล้ออย่างมอเตอร์ไซค์ด้วยกันอยากให้แชร์ให้ฟังหน่อยสิครับว่าสำหรับอย่าง2ล้อเนี่ยเราได้ทำอะไรแล้วบ้างครับ
สำหรับปตทนะคะก็มีจัดตั้งบริษัท Swap and Go นะคะเป็นแพลตฟอร์มแบตเตอรี่สำหรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนาะคนที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก็สามารถมาสลับแบตได้ทันทีเลยเพราะว่าแบตของเราก็จะพร้อมใช้เสมอนะคะไม่ต้องรอชาร์จ สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่าน iOS หรือว่า Android ก็ได้นะคะแล้วก็เข้าไปสมัคร member สามารถที่จะมาเช่ามาจองแบตเตอรี่สำหรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าได้ค่ะ
พูดถึงแบตเตอรี่แล้วก็อยากจะ ถามเกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพในการใช้งานกับ EV เนี่ยคือรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับสิ่งสำคัญก็คือแบตเตอรี่ที่เป็นตัวกักเก็บพลังงานในการขับเคลื่อน จะทำให้ผู้ใช้เนี่ยมั่นใจได้ยังไงว่าเรามีแบตเตอรี่ที่มีคุณภาพในการใช้งานกับ EV อะครับ
สำหรับ Nuvo Plus นะครับก็จะเป็นการร่วมมือระหว่างอรุณ Plus กับ GPSC ลงทุนธุรกิจเกี่ยวกับทางด้านแบตเตอรี่นะครับก็จะ support ทางด้านยานยนต์ไฟฟ้าจะเป็น 2 ล้อ 3 ล้อ แล้วก็ 4 ล้อนะครับแล้วก็มีในส่วนของระบบกักเก็บพลังงานนะครับจะเป็นกักเก็บพลังงานระหว่างที่อยู่อาศัย หรือที่เราเรียกว่า G-Box for Residential
ครับ
ภายใต้แบรนด์ G-Cells นะครับอันนี้เราก็สามารถมาใช้ integrate กับโซลาร์เซลล์ได้ แล้วก็สามารถ backup ไฟ หรือว่าสำรองไฟฟ้าให้เราตรงนี้เนี่ยบ้านเราเนี่ยก็จะไม่มีไฟฟ้าดับอีกต่อไปครับ
ตอนที่เราปล่อยโปรเจกต์ไปทั้งหมดแล้ว และเห็นผู้คนเห็นประโยชน์ของสิ่งเหล่านี้ที่เราทำและที่ได้ feedback ที่ดีกลับมาเนี่ยถามความรู้สึกหน่อยดีกว่า คุณทอมก่อนรู้สึกยังไงบ้างครับ
แพลตฟอร์ม EVMe ที่ launch ออกไปคือเรา launch ปลายเดือนกุมภาพันธ์ของปีนี้เองได้รับการตอบรับอย่างต้องเรียกว่าจองกันไม่พอให้จองเลยนะครับตั้งแต่ตอนที่เราเปิดตัวมาเนี่ยยอดดาวน์โหลดเนี่ยประมาณแสนกว่าแล้วนะครับ
ว้าว
เราเป็นแพลตฟอร์มที่รับส่งรถถึงบ้าน เราจะมี Service Advisor ที่เข้าไปแล้วก็ไปส่งมอบรถถึงบ้านเนี่ยไปแนะนำสินค้า แนะนำ product และแนะนำในตัวรถเนี่ยว่าใช้งานยังไง ผมเรียกว่า exceptional customer experience เป็นบริการที่ดีกว่าบริษัทเช่ารถปกติ เพราะว่าเราต้องการให้คนเนี่ยได้รับรู้ได้รับประสบการณ์ของการขับรถ EV ได้อย่างแท้จริงนะครับ
เห็นรถ Swap and Go แบบขับไปตามถนนต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะถ่ายรูปเก็บไว้ แล้วเวลาเราเก็บ feedback จากไรเดอร์ต่างๆเนี่ยค่ะเขาก็จะบอกว่าเออเนี่ยการเช่ารถเช่าแบตเนี่ยมันทำให้เขาประหยัดเงินได้เยอะมากเลย เวลาเราได้ยิน feedback อะไรแบบนี้มาเราก็รู้สึกว่าแบบมันดีมากเลยที่เราจะสามารถ provide service แบบนี้ให้มัน accessible สำหรับทุกคนที่มีอาชีพแล้วก็ใช้รถไฟฟ้าในการส่งของต่างๆเนี่ยค่ะ
ตัวแบตเตอรี่เราเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในตัวแอปพลิเคชัน หรืออยู่ในรถคนอาจจะมองไม่เห็น
ครับ
แต่ณวันนี้ครับเราไปอยู่ในรถ 2 ล้อ 3 ล้อ หรือแม้กระทั่งเป็นตุ๊กๆ ตอนแรกผมก็งงเหมือนกันว่าต่างชาติเนี่ยเขาไม่ชอบเสียงรถตุ๊กๆ ที่เสียงค่อนข้างดัง ก็จะคุยกันไม่ค่อยได้ยินเสียงกัน ตรงนี้เนี่ยพอเสร็จปุ๊บเขาเปลี่ยนจากเครื่องยนต์ที่ใช้น้ำมันเนี่ยครับ
ครับ
มาเป็นตัวแบตเตอรี่เนี่ยเรื่องเสียงของเครื่องยนต์เนี่ยก็จะลดลงไป แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเวลาที่เรานั่งตัวตุ๊กๆเนี่ยครับคนที่ใช้รถตุ๊กๆเนี่ยก็สามารถพูดคุยแล้วก็ได้ยินกันได้ อันนี้เราก็รู้สึกยินดีมากแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่ drive ตัว Future Energy ตรงนี้ครับสู่สังคมได้ครับ
นึกภาพออกเลยว่าอีกวันหนึ่งผมยังนั่งตุ๊กๆแบบเก่าอยู่ แล้วก็คุยกับคนขับเฮ้ยไปทางนู้นแบบ
ใช่ฮะ
ตะโกนดังมาก แต่เขาก็บอกผมแล้วว่าตอนนี้มีตุ๊กๆที่เป็น EV แล้วเขาเองก็สนใจมาก เช่นเดียวกันเพราะว่ามันคืออนาคต เรามาพูดถึงเป้าหมายต่อไปของธุรกิจของแต่ละแบรนด์ดีกว่า ว่า plan ไว้ยังไงบ้าง
ในส่วนของตัว Horizon Plus เองนะครับที่เราจับมือกับทาง partner เราคือ Foxconn เนี่ยคาดว่าโรงงานเนี่ยก็น่าจะแล้วเสร็จประมาณปี 2024 นะครับก็อีกไม่นาน แล้วถ้าเกิดว่าโรงงานเราแล้วเสร็จแล้วเนี่ยในแง่ของกำลังการผลิตเนี่ยเราก็จะเริ่มต้นที่ประมาณ 50,000 คันต่อปีนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆ
ครับ
ขยับขึ้นไปนะครับเป็น 75,000 คัน แล้วก็จะไปถึง 150,000 คันนะครับภายในปี 2030 ในประเทศไทยเนี่ยในแง่ของการผลิตรถ EV เนี่ยที่เราสามารถที่จะผลิตในประเทศเองได้เนี่ยเราก็อยากจะทำให้เราเนี่ยไปถึงฝั่งฝันเหล่านั้นได้นะครับเป็นกำลังสำคัญส่วนหนึ่งนะครับในเรื่องของการผลิตรถ EV ในประเทศไทย แล้วก็ ขายอยู่ในตลาดในประเทศแล้วก็พร้อมที่จะส่งออกไปด้วยในตัวนี้ก็เป็นเป้าหมายที่ตั้งกันเอาไว้ครับ
ในส่วนของตัวอรุณพลัสสิ่งที่เราโฟกัสคือ production ก็คือไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับ 2 ล้อ 4 ล้อ บัสนะครับหรือแม้กระทั่งแบตเตอรี่ต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งสำคัญเลยที่เรากำลังผลักดันในอนาคต โดยเรามุ่งเป้านะครับว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งของ EV ecosystem แล้วก็พยายามจะ fulfill ในส่วนที่ยังขาดอยู่ในประเทศ
ครับ
เราก็มีเป้าหมายที่จะขยายตัวไอ้ infrastructure นะคือ charging network เนี่ยให้ครอบคลุมทั่วทั้งประเทศนะครับ คือ charger เนี่ยมันก็เปรียบเสมือนไก่กับไข่ บางทีเราก็ต้องพัฒนาตัว infra ไปก่อนแล้วรถก็ถึงขายได้นะครับ ตอนนี้เรามีความร่วมมือกับ charger operator เจ้าอื่นๆนะครับที่จะจับมือร่วมกันทำให้เป็นแพลตฟอร์มที่มันสามารถเชื่อมต่อกันได้ แล้วก็ผู้ใช้บริการสามารถชาร์จข้ามเครือข่ายกันได้เลย
อนาคตของเราแล้วครับคุณทอม
เมื่อไหร่ที่เขาคิดถึง EV อะครับให้เขาคิดถึง EVme ก่อน อันนี้จะเป็น vision แรกใน long term vision แล้วเนี่ยเราอยากจะเป็น number one ในเรื่องของ sustainable mobility ไอ้คำว่า sustainable mobility เนี่ยมันเป็นคำที่ผมอยากจะชูขึ้นมาตั้งเป็น vision ของ EVme ถ้าเรามี vision ที่ช่วยโลกได้จริงๆอ่ะผมว่า business model อะไรต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยผมว่ามันก็จะตามมานะครับในมุมของการใช้งานหรืออะไรก็แต่ infrastructure ตอนนี้กำลังเดินอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเรามีเป้าหมายเดียวกันว่าเราอยากจะเป็น sustainable mobility ทุกๆคนนะครับทุกๆหน่วยงานเนี่ยก็จะเดินตามครับ
ครับ Swap and Go แล้วครับ
จริงๆ vision ก็คืออยากที่จะให้คนคิดถึง swapping battery ให้คิดถึง Swap and Go นะคะ แล้ว ก็
Top of mind เหมือนกัน
top of mind แล้วก็ vision ก็คืออยากที่จะช่วยเปลี่ยนถ่ายจากรถยานยนต์มอเตอร์ไซค์ธรรมดาเนี่ยเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า โดยที่เราจะเป็นคนที่ provide battery network ให้ครอบคลุมประเทศไทยเหมือนกัน แล้วก็ถ้าในอนาคตเราก็จะ expand อาจจะไปที่ region Asia นะคะ แต่ว่าในปีนี้ปีหน้าเนี่ยเราจะ expand ในกรุงเทพและปริมณฑลก่อน แล้วก็จะ expand ไปยังหัวเมืองต่างๆนะคะ ในปีถัดๆไป
ตอนนี้มันอยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่ายจากน้ำมันกลายเป็นตัวแบตเตอรี่หรือ EV นะฮะทาง Nuovo Plus เนี่ยยินดีที่เป็นส่วนหนึ่งที่จะส่งมอบแบตเตอรี่ที่มีคุณภาพนะครับให้กับสู่ตลาดในประเทศไทยณปัจจุบันเนี่ยเรามีกำลังการผลิตที่ 30 เมกะวัตต์ต่อปีนะครับในอนาคตเนี่ยเราวางแผนการผลิตเนี่ยอยู่ที่ 1 กิกะวัตต์ต่อปีตอน 2030 เราก็คาดว่าเราจะส่งตัวแบตเตอรี่เนี่ยสู่ตลาดให้กับในกลุ่มแล้วก็นอกกลุ่มของปตท.ด้วยครับ
อนาคตน่าสนใจมากเลยครับ ธุรกิจเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ช่วยส่งเสริมพัฒนาสังคมด้านไหนบ้างนะครับ
อันดับแรกนะครับตอนนี้คือที่เรามองอาจจะมองสัก 2 มิติให้เห็นภาพชัดๆนะครับมิติแรกเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นในเรื่องของการพัฒนาสังคมทางด้านการจ้างงาน เพราะว่าปัจจุบันเองเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันอยู่เข้าสู่ยุคการเปลี่ยนถ่ายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่ออุตสาหกรรม EV เข้ามานะครับจากที่ทุกคนได้ลองเล่าไปครับมันจะเกิดอุตสาหกรรมใหม่เกิดขึ้นเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะส่งผลให้เกิดการจ้างงานในประเทศนะครับรวมถึงเศรษฐกิจของประเทศด้วย
วันนี้ EVme เองเนี่ยมีรถอยู่ใน fleet ประมาณ 300 คัน จาก 300 คัน 5 เดือนที่ผ่านมาเราขับกันไปแล้วประมาณ 3 ล้านกิโล 3 ล้านกิโลเนี่ยคาร์บอนไดออกไซด์ที่มันลดลงไป เรียกได้ว่ามันประมาณ 100 กรัมต่อ 1 กิโลเมตรนะครับที่ขับก็ประมาณ 300 ตัน ถ้าสามารถเปลี่ยนมาเป็นรถ EV ได้ทั้งหมดเนี่ยคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในตลาด PM 2.5 มันจะลงไปอีก มหาศาลนะครับผมว่าการดำรงชีวิตของเด็กที่เกิดมาในอนาคตผมว่ามันก็จะทำให้อากาศมันบริสุทธิ์ขึ้นในธุรกิจ EV เนี่ยจริงๆแล้วไม่ว่าจะเรื่องเศรษฐกิจหรือว่าเรื่องอะไรก็แต่ผมว่า core ของมันแล้วมันคือเรื่องของ sustainability ผมว่าตรงนี้แหละที่มันจะมาช่วยให้โลกเราเนี่ยน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะครับ
เห็นภาพไหมครับว่าอีกกี่ปีมันจะเป็น total EV ในประเทศไทย
Total EV คือต้องบอกว่าอย่างในยุโรปเนี่ยครับคือเขาตั้งเป้า 2030 แต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยเราก็มี 30-30 คือนโยบายของภาครัฐนะครับก็คือ 30% ของรถทั้งหมดในประเทศไทยเนี่ยควรจะเป็น EV นะครับผมว่ามันอาจจะใช้เวลาเพราะว่ายังมี OEM หรือว่าค่ายรถบางค่ายที่ยังผลิตน้ำมันอยู่นะครับคือการที่จะ switch แล้วก็ไปเป็น EV 100% ก็น่าจะมี switching cost อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับ OEM ต่างๆ แต่ว่าก็ทางปตท.แล้วก็ทางหน่วยงานต่างๆของปตท.ก็พยายามที่จะผลักดันเรื่องพวกนี้อยู่แล้วครับ
ดีใจที่มีการผลักดันอย่างต่อเนื่อง เพราะนั่นคือภาพแห่งความสำเร็จที่เราอยากให้เกิดขึ้น แล้วเรานึกถึงอนาคตของลูกหลานเราอะครับ สามารถเล่าช่วงเวลาที่ยากที่สุดที่อยู่กับปตท.และผ่านมันมาได้ยังไงไหมครับ
ด้วยความที่มา run ธุรกิจอย่างเงี้ยมันมีปัญหาทุกวัน เช่นตอนที่เราทำ plan มา เราก็คิดว่าแบบเดี๋ยวเราสั่งรถเข้ามา สั่งแบตเข้ามา มันก็ใช้ได้อะไรเงี้ย แต่พอจริงๆแล้วแบบมันไม่ใช่แบบนั้นนะกว่าจะใช้รถคันหนึ่งได้ต้องไปกรมขนส่ง เพื่อที่จะไปดู progress ไปถึงไหนแล้ว พอจะเอาตู้เข้ามา ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า นอกจากจดทะเบียนรถแล้วอะต้องจดทะเบียนตู้ด้วย เพราะว่ามันมีสัญญาณออกมาจาก process ที่คิดว่ามันจะ launch ได้อีก 3 เดือนมันกลายเป็น3บวก3เพราะว่ามันมี process บางอย่างที่มันเข้ามาที่มันควบคุมไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็กดดันเหมือนกันเวลาต้องไปอัปเดตในที่ประชุมว่าแบบprogress ไปถึงไหนแล้วทำไมมันถึงยังไม่ไปอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ละคนน่ะเราก็เข้าใจว่าทีมทุกคนน่ะทำงานเต็มที่มากอย่างแบบ ทีมที่พี่เต้นที่ดู operation อย่างเงี้ยก็คือแบบ มันก็ต้องมี day to day operation อย่างเงี้ยแล้วก็ product ที่ต้องผลิตมาให้ทันก็ต้องทำอย่างเงี้ยจะบินไปจีนก็ไม่ได้เพราะว่าติดโควิดอย่างเงี้ยพอไปแล้วมันก็ มันแบบ ไม่ได้ก็ต้องคุยก็ต้องแบบ ติดต่ออะไรเงี้ยทุกคนก็คือทำแบบหลายอย่างใช่ป่ะ คือก่อนอื่นก็คือต้องแบบให้กำลังใจตัวเองก่อน ก็ต้องทำให้มันให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยหน้าที่ของเราตรงนี้คือแก้ปัญหาให้ทุกๆคนอะไรเงี้ยแล้วมันก็มีปัญหาที่แบบทั้งแก้ได้แล้วแก้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราต้องพยายามสร้าง positive energy ให้กับทีมตลอดเวลาเพราะมันแบบงานมันหนักมากอะไรเงี้ย
ดูคุณขวัญรู้สึกว่าจะ sensitive มากกับสิ่งที่ปตท.ให้หมายถึงว่าที่ผ่านมามันให้โอกาสเราเยอะจริงๆ
ก็คิดว่าเยอะอย่างที่ทุกคนพูดว่าแบบเราก็สามารถที่จะ rotate ไปได้เรื่อยๆ แล้วขวัญเองก็เป็นพนักงานทุน ก็ตอนที่เข้ามาก็ต้องเขาก็ให้ทุนไปเรียน แล้วก็กลับมาได้มีโอกาสได้ exposure หลายหลากหลายหน้างาน ตั้งแต่ทำ corporate finance ไปจนถึง international business คลุกคลีกับธุรกิจปาล์มที่อินโดนีเซียอย่างเงี้ยขวัญว่ารู้สึกว่าทุกอย่างอ่ะมันทำให้เราพร้อมที่จะแบบ lead โปรเจกต์สำคัญให้กับปตท.แล้วก็คิดว่าจะ lead ตรงนี้ไปจนแบบให้มันเป็น flagship ของปตท.ให้ได้
พูดถึงปตท.แล้วเราอยากจะรู้เหมือนกันนะครับความรู้สึกในการอยู่ที่นี่และสัมผัสได้ถึงความภาคภูมิใจแล้วก็ความสุขที่ได้มีโอกาสขับเคลื่อนประเทศชาติด้วยในเวลาเดียวกัน Why PTT?
ตอนแรกๆผมก็เข้าใจนะฮะเจอปตทคือเจอปั๊มเพราะนั่นคือสิ่งภาพที่เราเห็นแต่พอเราก็อยากรู้ว่าแล้วเบื้องหลังนะครับมันมีความเป็นมายังไงก็เลยเลือกตัดสินใจที่จะผลักดันตัวเองครับเข้าปตทครับอันนี้คือ aspiration
ตอนนั้นถ้าย้อนกลับไป 15 ปี คุณแม่บอกว่ามาสมัครที่นี่เถอะ ให้สมัครเป็นพนักงานทุน ก็เลยลองมาสมัครดูแล้วสัมภาษณ์แล้วเขาก็รับมาเป็นพนักงานจนทุกวันนี้ค่ะ ผ่านมาแล้ว 15 ปี
Happy ไหมครับ
พอเราอยู่กันนานๆเราก็จะมีความเป็นพี่เป็นน้องเนี่ยก็รู้จักพี่โทรู้จักเฮียมาแบบนานมากก็มีความรู้สึกเป็นครอบครัว
ของผมเองก็ตอนนั้นเนี่ยได้เวลาเรียนจบกลับเมืองไทยปุ๊บอยู่บนเครื่องนะครับบังเอิญโชคดีครับมีนิตยสารอยู่เล่มหนึ่งลงหน้าปกเป็นปตท.เป็นนิตยสารทางธุรกิจเราก็เลยลองเปิดอ่านหน่อยเพราะว่าใช้เวลานานเหมือนกันกว่าจะกลับมาถึงเมืองไทยเราอ่านแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกมีความประทับใจว่าเอ้ยองค์กรในประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะผลักดันตัวเองแล้วก็เดินหน้าแล้วก็ตั้งเป้าหมายที่จะไปในสู่ระดับนานาชาติได้ขนาดนี้เลยเหรอเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยอย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเกิดเรากลับมาเนี่ยก็คิดว่าน่าจะต้องมาลองสักตั้งหนึ่งนะครับในการที่จะเข้าไปสมัครแล้วก็เผื่อจะมีโอกาสมาเป็นส่วนร่วมนะครับในการที่จะพัฒนาแล้วก็ผลักดันองค์กรเนี่ยให้ก้าวไปสู่ความเป็นบริษัทที่อยู่ใน multinational ได้ก็เลยมาลองสมัครดูนี่แหละครับ
คุณเมย์ก็ต้องขอบคุณ flight นั้น
ใช่ครับ
magazine และ magazine อะไรครับ
ผู้จัดการลงไว้หน้าปกเลยว่ากำลังมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ในทาง
ต้องขอบคุณผู้จัดการนะครับที่ทำให้คุณมีวันนี้นะครับ
ครับผม
แน่นอนตั้งแต่เราอยู่จนวันแรกมาถึงวันนี้มันย่อมจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องปกติและเรื่องธรรมดาอยู่แล้วมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างครับ
อย่างแรกที่เป็นเรื่องใหญ่และสำคัญที่ผมว่าก็คือการแปรรูปการทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น ก็จะสังเกตได้จากรายได้หรือกำไรปตท.ก็โตขึ้นหลังจากนั้นเป็นต้นมานะครับ
ปตท.ครับเป็นองค์กรที่เปลี่ยนแปลงตัวเองตลอดเวลาเราไม่ได้เชื่อกับสิ่งสิ่งหนึ่งแล้วเราก็อยู่กับสิ่งสิ่งนั้นไปเราพยายามปรับเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับ business environment ที่มันเปลี่ยนไปเลยทำให้ปตท.ครับสามารถผ่านวิกฤตหรือว่าในช่วงที่เราต้องประสบปัญหาวิกฤตหรือประเทศประสบวิกฤตนะครับเราก็จะเข้าไปมีส่วนร่วมกับสิ่งเหล่านั้นเสมอครับ
เรามาพูดถึงความประทับใจหน่อยดีกว่า อันนี้ผมเปิดฟลอร์เลยดีกว่าใครจะตอบก่อนนี้ครับความประทับใจ
ผมตอบก่อนได้ไหม
ได้ครับเชิญ
พอพูดถึงคำว่าประทับใจครับมันจะมีคำลงท้ายด้วยว่าใจใช่ไหม
ครับ
ผมขอใช้3คำฮะดีใจที่ได้เข้ามาเป็นพนักงานปตท.ประทับใจในเรื่องของการที่ดูแลพนักงานเปิดโอกาสให้เรามีการโชว์ไอเดียต่างๆอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจส่วนที่3คือสิ่งที่ผมเรียกว่าภูมิใจนอกจากการที่เป็นพนักงานแล้วครับเรายังเป็นพนักงานวิสาหกิจแล้วก็ได้ดูแลองค์กรที่รักษาความมั่นคงทางพลังงานของประเทศนะครับซึ่งอันนี้ครับเป็นพันธกิจหลักๆเลยนะครับของปตท.ที่ต้องดูแลในส่วนนี้ครับให้กับประเทศผมโดยสรุปครับดีใจประทับใจแล้วก็ภูมิใจครับ
เก่งมากนะครับที่ตอบเป็นคนแรก
ครับ
เพราะว่า
เตรียมมาดีครับเตรียมมาดี
คนสุดท้ายเนี่ยจะหนักหน่อย
ขอบคุณครับ
นะเพราะมีทั้งหมด1 2 3 4 6 คนด้วยกันนะครับแล้วแต่ละคนก็ต้องคิดมุมที่ไม่เหมือนกันใครจะเป็นคนต่อไปดีครับ
ครับ
ใครอยากตอบ
<laughs>
ผมก็ได้
อ่ะเชิญครับคุณโทนครับ
ก็จริงๆเนี่ยครับผมก็มีความประทับใจปตทมาตั้งแต่อยู่มาก็เรื่อยๆนะครับก็คือเข้ามาเนี่ยมันก็มีโอกาสได้เปลี่ยนงานไปหลายหน้างานนะครับทำให้เราเรียนรู้ในเรื่องต่างๆนะครับก็คิดว่าปตทให้โอกาสที่ดีนะครับต่อพนักงานทุกคนที่เข้ามาอยู่
เราก็คิดว่าเป็นองค์กรที่ให้โอกาสคนที่มีพลังอยากจะทำงานจริงๆเงี้ยค่ะถ้าเขาเห็นศักยภาพเราก็จะสามารถที่จะไปทำงานตรงนั้นได้เงี้ยค่ะจริงๆจบบัญชีมาเนาะแล้วทำแบบ corporate finance มา 3 ปีไปเรียน MBA กลับมาทำ international business ตอนนั้นเจอพี่เมธอยู่ 3 ปีก็ดูเรื่องแบบ portfolio การลงทุน หลังจากนั้นก็มีโปรแกรมอย่างปตทจะมีโปรแกรมแบบ talent management เยอะมาก มีโปรแกรมหนึ่งชื่อ Young People to Global ก็คือ YP2G อยากที่จะ develop ให้คนในองค์กรเนี่ยได้มี exposure กับ international business ต่างๆค่ะก็ประทับใจตรงนี้ที่แบบมีความหลากหลาย ผู้บริหารก็เก่งๆ หลายคนนะต่างคนก็มีความสามารถต่างๆกันอย่างนี้แล้วก็ให้โอกาสแล้วก็คอยสอนเราเสมอถึงแม้ว่ามันจะมีถูกบ้างผิดบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าทุกคนแบบมีความหวังดีต่อกันอย่างเงี้ยค่ะ
อีกสองท่านครับประทับใจอะไรใน
จริงๆในส่วนของเต้ก็จะเป็นเรื่องวัฒนธรรมเนี่ยแหละครับถ้าพี่วูดดี้สังเกตเลยเราแทนกันเนี่ยพี่น้องพี่น้องเนี่ยแหละครับเรื่องนี้สำคัญมากสำหรับกลุ่มปตทนั่นหมายความว่าบางท่านเนี่ยอาจจะเป็นรู้จักกันมาตั้งแต่มหาลัยหรือมัธยมแล้วพอเสร็จมาที่ทำงานเนี่ยเราก็ยังเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่นั่นหมายความว่าเรามีปัญหาอะไรเนี่ยเราสามารถเดินไปหาได้เลยเราสามารถไปปรึกษาได้แล้วก็จะได้คำ support จากผู้พี่ๆอยู่ตลอดทางด้านธุรกิจเนี่ยเราก็ support กันตลอดนั่นหมายความวัฒนธรรมของปตทเนี่ยครับที่ภูมิใจมากและประทับใจมากสำหรับเต้ครับ
ทุกๆ คนหรือว่าทุกๆ องค์กรเนี่ยมันมีจุดเด่นของตัวเขาเอง แต่ว่าปตทเองเนี่ยคือผมว่าจุดเด่นก็คือความสามัคคี แล้วก็การที่จะ push agenda ใด agenda หนึ่งให้มันเกิดขึ้นได้จริง แล้วยิ่งในมุมของ EV อะตั้งแต่ผมเข้ามาเนี่ยผมก็มีความเชื่อตลอดว่าถ้าไม่ใช่ปตทก็คงทำเรื่องนี้ไม่ได้ แล้วก็ได้เห็นศักยภาพของคนที่อยู่ตรงนี้นะครับผมว่ามันก็ทำให้ผมเนี่ยยิ่งประทับใจมากยิ่งขึ้นนะครับ
มั่นใจว่าทุกคนก็คงเห็นภาพว่าที่นี่ให้อะไรกับเรา อันนี้คือคำถาม คิดว่าปตทเนี่ยให้อะไรกับเราบ้างคุณโชนก่อน
จริงก็อยู่มา 20 ปีก็ให้เลี้ยงชีพมาได้จนถึงทุกวันนี้นะครับแต่ว่ามันก็ทำให้เรารู้สึกอยากมาทำงานนะครับ
ครับ
ด้วยเหตุผลที่ว่าทุกคนมันเหมือนเป็นพี่น้องกันอะไรพวกนี้ครับเป็นวัฒนธรรมองค์กรที่ดี
ต้องบอกว่าปตทมี structure หรือมีนี่ที่ค่อนข้างดีนั่นหมายความว่าสามารถ support ว่าเราอยากทำอะไรได้บ้างส่วนที่ได้รับผิดชอบเนี่ยมันจะเป็น new business หรือ new S curve ของบริษัทนั่นหมายความว่ามันจะต้องลองผิดลองถูกแล้วแหละแต่ว่าบางที่เนี่ยถ้าเราไปที่บริษัทเล็กหน่อยหรือบริษัทสตาร์ทอัพครับเราอาจจะล้มได้แค่ครั้งเดียวแล้วไม่มีโอกาสได้แก้ตัวแต่ถ้าสำหรับปตทเนี่ยพูดง่ายๆคือ
ครับ
spoil เราเต็มที่เลยเอาเลยคุณลุยได้เลยผมยินดี
อืม
support คุณจะเป็นเรื่องอะไรเรื่องเงินก็เป็นส่วนหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญในการทำ business อันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆแล้วก็ support เราทุกอย่างครับ
ครับ
นี่สำหรับปตท
อันดับแรกขอ confirm ก่อนครับจากทั้งสองท่านคือเรื่องโอกาส
ครับ
อันนี้จริงครับหลักๆเลยครับสิ่งที่ผมได้ปตทคือความเป็นครอบครัวครับมันอยู่ในค่านิยมตัวแรกเลยครับคือค่านิยมปตทคือ spirit นะครับตัวแรกคือ synergy พอเรามีค่านิยมชัดเจนนะครับมันส่งผ่านออกมาครับผ่านการกระทำอีกตัวหนึ่งก็คือตัว T ครับที่ผมสามารถเห็นและชัดมากก็คือที่ได้รับมาคือ trust and respect เราจะ humble ต่อกัน เราจะไม่มานั่งแบบมาบอกว่าใครผิดใครถูก แต่เราจะช่วยแก้ปัญหาว่า solution มันควรจะเป็นอะไร แล้ว root cause ของมันคืออะไร อันนี้คือสิ่งที่เราแบบเห็นแล้วชัดเจนครับว่าอันนี้คือสิ่งที่ผมได้รับ แล้วมันจะเป็น mindset หนึ่งครับให้พนักงานในปตทครับสามารถที่จะพัฒนาต่อยอดในหลาย ๆ อย่างได้ครับ
พูดถึงวิสัยทัศน์ใหม่ของปตทหน่อยดีกว่า Powering Life with Future Energy and Beyond คิดยังไงวิสัยทัศน์ใหม่อันนี้
ผู้บริหารของปตทครับจะมีสิ่งหนึ่งที่เราเชื่อเสมอก็คือมีวิสัยทัศน์และเมื่อทำวิสัยทัศน์ออกมาแล้วครับพอมา deploy ลงมาถึงพนักงานนะครับเราพร้อมที่จะ execute ตรงนี้ครับให้มันเกิดให้เป็นภาพที่จับต้องได้ ก็โดยสรุปความเห็นของผมก็คือ ผมเชื่อในวิสัยทัศน์ตัวนี้ แล้วเราก็เป็นฟันเฟืองที่จะช่วยขับเคลื่อนให้มันประสบความสำเร็จตาม vision ที่ได้วางไว้ครับ
ชอบมากเลยค่ะ ตอนที่เห็นวิสัยทัศน์เนี้ยเหมือนที่ผ่านมาเนาะเราก็คิดอยู่เสมอว่าเราจะต้องถูก disrupt เมื่อไหร่ปตทจะแบบ make a move สักทีอะไรเงี้ยจนกระทั่งออก vision นี้มาเนาะแล้วเราก็เห็นว่าผู้ว่าของเราแบบเอาจริง เอาจริงเอาจังกับแบบทุกเรื่องอย่างวันนี้มีเรื่อง EV มาใช่ไหมคะ มี Arun Plus เป็น flagship จริงๆก็จะมีทั้ง Innobic ขึ้นมา อันนี้คือทำเรื่องแบบ lifestyle เลยซึ่งแบบฉีกมาก ไม่คิดว่าปตทจะทำอะไรแบบนี้มาก่อน เหมือนแบบมีความหวังอีกครั้งหนึ่งว่าแบบเฮ้ยปตทก็คือจะยังต่อไปได้เรื่อยๆ แล้วก็จะ expand เป็นแบบ beyond energy ไปอีกอย่างเงี้ยแบบ powering life for Thai people อะไรเงี้ย
ภาพจำของเราเนี่ยปตทอาจจะเป็นแค่ปั๊มน้ำมัน แต่คำนี้แน่นอนเลย Future Energy คือพลังงานอนาคต พวกเราที่นั่งอยู่เนี่ยครับจะช่วยกันที่จะพัฒนาตัวพลังงานตัวนี้สู่อนาคต มันเหมือน disrupt ตัว business ของตัวเอง แต่ว่าณวันหนึ่งครับเราก็ต้องก้าวไปข้างหน้า และอันนี้คือวิสัยทัศน์ของผู้บริหารของปตทจริงๆครับ
อยากจะบอกอะไรกับทีมพนักงานปตทแล้วปตทเองครับ
ถ้าตัวเองเลยนะฮะก็ต้องบอกว่าภูมิใจเป็นอย่างมากที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของปตทต้องบอกว่าให้ความมั่นสัญญาว่าเราจะจับมือกันไปทำให้ vision ของผู้บริหารของปตทเนี่ยเป็นจริงให้ได้ครับ
ของผมเองเนี่ยที่อยากจะบอกถึงพี่ๆน้องๆพนักงานในปตทเนี่ยก็คือบอกว่าอยากจะให้ใช้โอกาสในทุกวันนะครับที่เรายังอยู่เรายังทำงานร่วมกับองค์กรนี้อย่างเต็มที่ใช่ไหมเพราะอย่างที่เราพูดคุยกันมาเนี่ยหลายๆคนก็บอกถึงโอกาสใช่ไหมที่เราได้รับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเติบโตเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหน้างานต่างๆประสบการณ์ใหม่ๆตรงนี้ซึ่งผมว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่พนักงานโดยรวมเนี่ยสามารถสัมผัสตรงนี้ได้ใช่ไหมครับถึงโอกาสต่างๆที่ได้มาเนี่ยก็อยากที่จะให้ใช้โอกาสเหล่านี้ครับให้ดีให้คุ้มค่าที่สุดสำหรับที่ปตทที่องค์กรเนี่ยไว้วางใจนะครับให้เรารับผิดชอบแล้วก็ดำเนินงานในด้านต่างๆต่อไปนะครับสำหรับสิ่งที่อยากจะบอกกับทางปตทเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าต้องขอบคุณมากๆเลยสำหรับองค์กรนี้นะครับเพราะว่านอกจากที่จะให้ประโยชน์ให้โอกาสกับพนักงานโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยมันยังทำให้พนักงานได้มีโอกาสเนี่ยที่เราทำงานทุกวันเนี่ยทำประโยชน์ให้กับส่วนรวมไปด้วยในตัวนะครับก็เป็นเหมือนกับว่า two in one นะครับเราทำงานไปด้วยแล้วก็ได้รับประโยชน์ของเราเองแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยประโยชน์ที่เราทำสู่ส่วนรวมเนี่ยมันก็ผลักดันควบคู่กันไปด้วยเพราะว่าองค์กรที่จะทำทั้งธุรกิจแล้วก็ทั้งดูแลความมั่นคงทางพลังงานแล้วก็ดูแลประโยชน์ของประชาชนในของประเทศไทยเราเนี่ยก็มีน้อยนะครับปตทก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนั้นก็อยากให้ปตทเนี่ยดำเนินการในแนวนี้ต่อไปครับ
เท่าที่ฟัง story ของทุกคน เชื่อว่าคงผ่านอะไรกันมาเยอะมากนะครับ แล้วก็คงจะมีเหตุการณ์แบบนี้อีกมากมายในอนาคต แต่ด้วยความที่ว่าเรามีความมุ่งมั่น แล้ว mission วิสัยทัศน์มันชัดเจนมาก ทุกคนก็เดินไปในทางเดียวกัน จาก 20 กว่าปี ก็คงจะได้เห็นอีกประมาณสัก 30 ก็ขอให้อยู่ได้ ยาวนานที่สุดนะครับคุณชน
ไม่แน่
และทั้งหมดนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าการทำงานให้บรรลุเป้าหมายทำคนเดียวสำเร็จไม่ได้ มันต้องประกอบไปด้วยคนจากหลากหลายส่วน จากที่วูดดี้ได้มีโอกาสฟังทั้ง 6 ท่าน บอกเลยว่าพนักงานปตทไม่ได้แค่ขับเคลื่อนวิสัยทัศน์ใหม่ให้กับองค์กรนี้เท่านั้นนะครับ แต่ยังเป็นฟันเฟืองเล็กๆครับที่คอยขับเคลื่อนประเทศนี้ให้ก้าวสู่การเปลี่ยนแปลงของพลังงานโลกนี้อีกด้วย ขอบคุณทั้ง 6 ท่าน และทีมงานเบื้องหลังผู้มีส่วนร่วมทุกคนมากๆขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
และนี่คือ Powering Talk กับปตทครับ